ครูยุมาแล้วครูยุมาแล้วครูยุมาแล้ว
คืออยู่มาคืออยู่มา
ให้ครูโอนี่นะ อันนี้ครูยุ
อะไร
สวัสดีค่ะครูยุ
สวัสดีค่ะ
ครูยุสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูยุ
แหมสวัสดีค่ะอัยดาไม่เจอกัน2 อาทิตย์เลยนะคะ หวีผมหน่อยหวีผมหน่อยลูก
ชอบ energy นี้
เออดูสางผมเลยนะ แหมดูจิบปากจิบคอเลย
จะเปิดสไลด์อยู่ป่ะ
ป.6
เดี๋ยวครูเปิด
เอ้ยต้องป .5ให้พันพักก่อนใช่ไหม
ป.5 รอก่อนสักครู่นึงนะคุณครูขอเป็นพี่ป.6 ก่อนนะคะ วิทยาศาสตร์ของพี่ป.6 เนาะป.5 ฟังด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าเราเคยสงสัยไหมเมื่อวานที่คุณครูโอทำชาบูเนี่ยมีเตานะคะมีเตาปิ้งด้วยเตาปิ้งนั่นจะต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีระบบมีอะไรบ้างมีกลไกอะไรยังไงที่ทำให้อาหารของเราเนี่ยมันสุกได้นะคะ
นักเรียนป.6 ป.6 อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะครู
อยู่ค่ะครูป.6 สวัสดีค่ะเราไม่ได้เจอกันอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะให้นักเรียนทบทวนเรื่องเดิม เสร็จแล้วก็มีข้อสอบไปนักเรียนมีคนสอบอยู่ประมาณ21คนที่เหลือไม่รู้เป็นมีปัญหาอะไรครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครูคะหนูสอบของครูไม่ได้ป.5 ครู
ใครอะคะ
คนดีคนเดิมใช่ไหมลูก
อลิสราครู
มันเป็นเพราะว่าอะไรลูกถึงสอบไม่ได้
ค่ะ
มันให้ลงชื่อเข้าใช้
ให้ลงอีเมลแต่ใส่ไม่ได้อะครู
อ๋อมันให้ลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปแก้
เดี๋ยวครูไปแก้อีกทีนึงเดี๋ยวครูจะลองส่งลิงก์ให้ดูใหม่อีกทีนึงนะเอ้าวันนี้เดี๋ยวขอสอนพี่ป .6 ก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
นักเรียนป.6 วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือแรงไฟฟ้าแล้วก็พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะเมื่อวานครูโอทำชาบูให้กินไปแล้วใช่ไหมคะ เงียบนะไม่มีคนตอบเลย เมื่อวานครูโอทำชาบูให้กินไปแล้วใช่ไหมคะว่าไฟฟ้าที่เราใช้นั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรงไฟฟ้ากัน
ใช่ค่ะ
แรงไฟฟ้าคืออะไร แรงไฟฟ้าก็คือเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าใช่ไหมคะสิ่งของทุกอย่างที่เราเห็นนั้น
ใช่ค่ะ
มันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือมีประจุบวกกับประจุลบใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งประจุบวกประจุลบนี้มันจะเกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้น หรือมีอยู่2ชนิดก็คือเกิดแรงผลักกันแล้วก็แรงดึงดูดกัน อันนี้ก็คือแรงไฟฟ้าที่เรา ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เสร็จแล้ว การที่มันจะเกิดแรงไฟฟ้าได้นั้นเราจะต้องทำยังไง ก็คือ การขัดถูกันของวัตถุใช่ไหมคะ วัตถุต่างชนิดกัน สิ่งที่ต่างกันจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าต่างกัน เมื่อเรานำวัตถุนั้นมาเข้าใกล้กัน มันก็จะเกิดการดูดกัน เกิดการดูดกันแล้วก็เกิดการผลักกัน เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าวัตถุทุกอย่างที่เราเห็นนั้นมันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่กี่ชนิดนะคะนักเรียน กี่ชนิดคะ
สองชนิด
2ชนิดใช่ไหมคะ ก็คือมีประจุบวกกับประจุลบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดวัตถุทั้งสองชนิดนี้ มีประจุบวกทั้งสองอันเลย บวกกับบวกมาเจอกัน มันจะทำให้เกิดแรงดึงดูดกันหรือแรงผลักกันคะ
แรงดึงดูดค่ะ
เฮ้ย บวกกับบวกเหมือนกัน มันก็จะเกิดแรงอะไรคะ เกิดแรงผลักกันใช่ไหมคะ
แรงผลักดันค่ะ
แต่ถ้าเกิดวัตถุทั้งสองชนิดหนึ่ง
แรงผลักดันค่ะ
อีกชนิดหนึ่งมีประจุบวก อีกชนิดหนึ่งมีประจุลบ มันจะไม่เป็นกลางทางไฟฟ้า มันก็จะทำให้เกิดแรงดึงดูดกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือการเกิดแรงไฟฟ้า เสร็จแล้วแรงไฟฟ้านี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในวัตถุประเภทไหนบ้าง มันก็จะเกิดขึ้นในวัตถุ
โลหะ
แรง มันจะเกิดขึ้นในวัตถุที่ทำจากพลาสติก แก้ว แล้วก็ ยางใช่ไหมคะ ส่วนวัตถุที่จะไม่เกิดแรงไฟฟ้าหรือเกิดขึ้นได้ยากเลยก็คือพวกโลหะ โลหะนี้มันจะไม่สามารถเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นได้เลย นักเรียนเคยทำการทดลองไหม เวลาที่เอาในชีวิตประจำวันเราก็ได้นักเรียนง่ายๆ เวลาที่เราหวีผม หวีนานๆเข้า นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เอาไม่มีคนตอบครูเลย เกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนเวลาที่เราหวีผม เราจะเห็นว่าเส้นผมเรามันจะดูดกับหวีใช่ไหมคะ อันนั้นเราเรียกว่าเป็นการเกิดแรงไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
หรือวิธีการทดลองง่ายๆ ที่เราเคยทดลองกัน ก็คือนำไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนั้นจะต้องทำจากพลาสติกใช่ไหมคะ เราก็เอามาถูผมเรา เอาไม้บรรทัดมาถูกับเส้นผมของเรา เกิดการขัดถูกันบริเวณเส้นผมกับไม้บรรทัดจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าเกิดขึ้น หรือที่เราเรียกกันติดปากก็คือไฟฟ้าสถิต เมื่อเราเอาไม้บรรทัดกับเส้นผมมาถูจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้ากันเกิดขึ้นระหว่างไม้บรรทัดกับเส้นผมของเรา
เส้นผม
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นการเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้านั้นคืออะไร อันที่หนึ่งเลยก็คือ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้น เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าวัตถุนั้นจะต้องเป็นวัตถุที่ทำมาจากอะไรนะคะ
พลาสติก
พลาสติก ยาง แล้วก็แก้วใช่ไหมคะ อันนี้จะสามารถเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นได้ อันที่สอง ปัจจัยที่สองที่ทำให้การเกิดแรงไฟฟ้าได้ก็คือ ระยะเวลาในการขัดถู ถ้าเกิดเรายิ่งถูนานๆ มันก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้า ต่อไป นักเรียนมาดู วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรา วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเราก็จะมีส่วนประกอบอยู่3ส่วนด้วยกัน ก็คือมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า
แรงกำเนิดไฟฟ้า สายไฟหรือตัวนำไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้า
สายไฟแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้า ใช่ อันนี้ก็คือเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรา ถ้าเกิดเรา สังเกตเวลาที่เราเปิดไฟในบ้านเราใช่ไหมคะ อันดับแรกเลย หลอดไฟจะสว่างได้จะต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้านั่นมาจากไหนคะ มาจากไหน มาจากไหนคะ เงียบ ก็คือสาย ก็คือแหล่งกำเนิดไฟก็คือที่เราต่อเข้ามาในบ้านเราใช่ไหมคะ นี่ก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า อันที่สองก็คือสายไฟหรือตัวนำไฟฟ้า อันที่สามก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟของเรานั้น มันก็จะเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงใช่ไหมคะ ให้เรามองเห็นได้ อันนี้ก็คือเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรา วันนี้ครูจะให้นักเรียนรู้แค่ว่าแรงไฟฟ้านั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และ แรงไฟฟ้านั้นเกิดขึ้นกับวัตถุประเภทไหนบ้างใช่ไหมคะ ส่วนสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า สัญลักษณ์ทางไฟฟ้านี้ให้นักเรียนไปดูมา เดี๋ยวครูโอจะแนบลิงก์นี้ให้นักเรียนดูว่าสัญลักษณ์แบบนี้มันแทนกับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น
อันแรกเซลล์ไฟฟ้า
ใช่ไหมคะ
หลอดไ
นักเรียนดูสัญลักษณ์อันแรก
ฟฟ้าสายไฟฟ้า มอเตอร์
ดูสัญลักษณ์อันแรกที่เป็นขีดสองขีดใช่ไหมคะ มันจะมีขีดสั้นกับขีดยาว อันนี้จะแทนเซลล์ไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเป็นแบบกลมๆแล้วก็มีกากบาท อันนี้เราจะเรียกว่าหลอดไฟฟ้าใช่ไหมคะ
หลอดไฟฟ้าหลอดไฟฟ้า
ถ้าเป็น ขีดเส้นตรงอย่างเดียวก็คือสายไฟฟ้าตัว M ก็คือ
สายไฟฟ้า
ใช่มอเตอร์ ให้นักเรียนไปดูมาว่าสัญลักษณ์แต่ละชนิดนั้น แต่ละอย่างนั้นมันแทนอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวใด นะคะ ส่วน การต่อวงจรไฟฟ้า เราจะยังไม่ได้เรียน วงจรไฟฟ้าแบบเปิด วงจรไฟฟ้าแบบปิดเป็นยังไง ให้นักเรียนดูง่ายๆ เช่น สมมุติ ถ้าเกิด ไฟในบ้านเราตอนนี้ใช่ไหมคะ ไฟมันสว่างอยู่ แสดงว่ามันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านครบวงจร ทำให้ไฟสว่างหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ เราจะเรียกมันว่าเป็นวงจรไฟฟ้าแบบปิด แต่ถ้าเกิดไฟไม่สว่างหรือไฟดับ กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลได้ครบวงจร เราจะเรียกมันว่าวงจรไฟฟ้าแบบเปิด เช่น ถ้าเกิดครูถามนักเรียน ว่าตอนนี้หลอดไฟยังสว่างอยู่ เป็นวงจรไฟฟ้าแบบเปิดหรือแบบปิดคะ เปิดหรือปิด เปิดหรือ
แบบปิดค่ะ
แบบปิดใช่ไหมคะ แบบปิดหมายความว่าอย่างไรก็คือมันมีกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นสามารถทำงานได้ แต่ถ้าเกิดหลอดไฟไม่สว่าง หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้
ก็คือวงจรไฟฟ้าเปิดค่ะ
เราจะเรียกมันว่าวงจรไฟฟ้าแบบ เปิดนักเรียนอย่าจำสลับกันนะคะ
เปิดค่ะ
ให้นะวิธีการจำง่ายๆ ให้นักเรียนจำแค่อันเดียว ส่วนที่เหลือมันจะตรงข้ามกัน เข้าใจนะคะ ใจนะคะเอาต่อไป
ค่ะ
การต่อเซลล์ไฟฟ้าจะมีอยู่2แบบในระดับป.6 เราจะเรียนคือแบบอนุกรมกับแบบขนาน แบบอนุกรมก็คือเป็นการต่อแบบเส้นตรงนำเซลล์ไฟฟ้าบวกกับลบมาต่อกันเป็นเส้นตรงนักเรียนดูในรูปภาพ เซลล์ไฟฟ้าก็คือถ่านไฟฉาย เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านักเรียนเห็นไหมมีถ่านไฟฉาย2ก้อน ก็คือบวกกับลบ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว ถ้าเกิดประจุไฟฟ้าต่างกันจะทำให้เกิดแรงผลักหรือแรงดึงดูดนะคะ บวกกับลบมาเจอกัน
แรงดึงดูดค่ะ
โอเค จะเกิดแรงดึงดูดใช่ไหมคะ บวกลบบวกลบ อันนี้ก็คือเป็นการต่อแบบเส้นตรงก็คือการต่อแบบอนุกรม แต่ถ้าเกิดแบบขนาน มาเรียนดูแบบขนาน จะเป็นการต่อที่เป็นแบบค่อมหลอดไฟกัน ดูในรูปภาพมีหลอดไฟ2หลอดใช่ไหมคะ แล้วก็มีแหล่งมีเซลล์ไฟฟ้า1ก้อน อันนี้ก็คือจะเป็นการต่อแบบอนุกรม อันนี้ครูจะไม่ลงลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาเรียนลงลึกกันอีกทีนึงก็คือตอนที่เราเปิดเรียนมาเจอหน้ากัน เราถึงจะได้ทำการทดลองนี้ ให้นักเรียนรู้เพียงแค่ว่าต่อแบบอนุกรมเป็นแบบไหน ต่อแบบขนานเป็นแบบไหน โอเคนะคะ นี่แบบขนานมันจะค่อมกันหลอดไฟ2หลอดใช่ไหมคะ เห็นไหมมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนกับแบบอนุกรม อันนี้ก็คือเป็นการต่อวงจรไฟฟ้า เสร็จแล้ววันนี้ที่เราเรียนไปป.6 มีอยู่กี่สไลด์คะเมื่อกี้ แรงไฟฟ้า สัญลักษณ์ทางวงจรไฟฟ้า แล้วก็วงจรไฟฟ้าแบบเปิดแบบปิด ครูจะไม่มีงานให้นักเรียนทำวันนี้ แต่จะให้นักเรียนไปทำข้อสอบที่ครูสอนไปเมื่อกี้ แค่5ข้อ ให้นักเรียนทำให้ได้เต็มทั้ง5คะแนน คนไหนที่ยังไม่ได้สอบครั้งแรก ให้นักเรียนกลับไปสอบครั้งแรกก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองส่งลิงก์ให้ใหม่อีกทีนึงคนที่ยังไม่ได้สอบนะคะ แต่วันนี้ที่เรียนไปนักเรียนสามารถสอบได้เลย ใช่ไหม อันนี้ก็คือครูโอได้แนบลิงก์ข้อสอบให้แล้ว 5 ข้อทดสอบหลังเรียนที่เราเรียนไปเมื่อกี้ไม่ยากเลย ถ้าเกิดนักเรียนฟังหรือดูตามสไลด์ที่ได้แนบไปให้นักเรียนเมื่อกี้นักเรียนก็จะสามารถทำข้อสอบได้เลยเต็ม5